วันนี้อยู่ในรายการซื้อเองกินเองวันนี้เราจะมากินเอิ่ม
กินเอง สตรอเบอรี่
จัมโบ้นี่เอาลูกใหญ่ใหญ่จัมโบ้จัมโบ้
อันนี้ของหนูลูกเล็กแต่ชอบกินสีขาวๆ
หนูจิ้มอะไรคะ
หนึ่งรสดีค่ะ
พี่ฟิกจิ้มอะไรครับ
เก็บบ๊วย
จิ้มสตรอเบอรี่คั่ว
เก็บบ๊วย
ไม่ใช่จิ้มสตอเอิ่มซอสสตรอเบอรี่ที่เขา
เออ ซอสสตรอเบอรี่
แล้วยายเอาไปคั่วให้ อืมอร่อย
ไอ้
เปรี้ยว หวานขึ้นหมอง
หวานขึ้นหมวก
หวาน
ตอนเด็กๆพี่ก็จิ้มอันนี้แหละ
อืม
เอาโชว์หน่อย โชว์ลูกสตรอเบอรี่หน่อย
นี่นะคะแล้วขอ
มันโชว์แล้วอ่ะ
ชูอันนี้อันนี้ไม่เอาอ่ะ
โชว์ลูกใหญ่ๆ
คุณขอโชว์ลูกนี้นะคะ นี่เนี่ย
ใหญ่มาก
ลูกหัวใจเลยอะค่ะ
อืม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะอืมอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อยากกินไหมคะ
อยากกินค่ะ
อยากไป
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะกินทีหลัง พี่มิว
อืม
ฟินไหม
มันแสบคอ
เดี๋ยวจิ้มเยอะสิ
เดี๋ยวลองรสดีบ้าง
ต้องแดงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้พี่แมวกินเลยอืมสีชมพูชมพูนิดหน่อยค่อยจิ้ม
ได้ละผมรู้สึกว่าตอบอันนี้ส่วนของผมนะ
ครับ
ส่วนผมไม่ใช่ แบบผมว่ารสดีเข้ากับสตรอเบอรี่อะ
เอาไหมคะ
อืม
มัน
หนูก็ว่า
ส่วนตัวใช่ไหม
นัว
ส่วนตัวผมคิดว่าใช่ไหม
เราก็อดไม่ไหวกินแล้ว
อืม
งูลูกเล็กแต่แดงฉ่ำมากอ่ะ อันนี้รสดีนะ
ทำไมไม่กินลูกที่พี่โนเลือกอ่ะ
ยังไม่อยากกิน
เนี่ยของตัวเองเนี่ยไป
มาวะ น้ำฉ่ำมาก
ไม่ต้องกินก็หวาน
อืม
ใช่ ฉ่ำไงมันฉ่ำผมชอบกิน
โอ้
ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมมันเป็นน้ำยายเอาไปคั่ว ก็บอกไปแล้วจะบอกเองทำไม
ไม่มีใครสงสัย
เราเด็ดออกมาเลย
พอยังจบคลิปไหม
เพื่อเพื่อเพื่อมีคนสงสัย
จบคลิปไหม
ยัง
ยัง
แม่ชอบมาพูดขัดอะ
อ๋อ โอเค
มันดำอ่ะลูกเนี้ยลูกนี้แหละไม่ดำ
หาลูกใหญ่ เอาลูกนี้ดีกว่าใหญ่ใหญ่ให้สมชื่อคำว่าบิ๊กบูม
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ
นี่นะปิดมันออกมา ปิดมันออกมา ปิดมันออกมา
เอ้ย โอ้โห มือผมเอง นี่หมาเนี่ยโอ้อันนี้บิ๊กเบน
แม่จะ ทำอะไร
บิ๊กเบน
ฮะ
นี่ไงกินมันร้อนๆอยู่ เออ
เอ๊ะเอ๊ะ